สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นหอคอยสายรุ้งสองกันนั่นเองนะคะย่าย และในวันนี้ที่เราแบบถ่ายคลิปช้าเพราะเราไปงานหลวงพ่อเพชรมานะ ของกินก็ถึงว่าเยอะอยู่จ้ะ โอเค ในรอบๆตัวเราก็จะมีสายรุ้งนะทุกคน เป็นแมปกระโดดสายรุ้งสอง ใช่ อาจจะดูน่าเล่นสีสันสวย แต่ไม่รู้ถ้ามนถ่ายอันเนี้ยทุกคนจะดูเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พรุ่งนี้เราจะถ่ายเรือนจำกัน ใช่ ที่เราทำหน้าปกช่องแบบเป็นรูป Roblox ของเราอะ <laughs> สอนดีไหมวะ ใครอยากให้เราสอนสอนได้เลยนะ ไม่ว่า ก็แค่ใช้แอปอะไรสักอย่างนะ แอปวาดรูปจ้ะ โอเค เราก็จะไปกันต่อ ถ้าเราตกก็คือเริ่มใหม่เลยนะ มีเพชรให้เก็บด้วย ถ้าเราตกคือเราต้องเริ่มใหม่ หมด stop อยู่เมาส์ เก็บเพชร โอเค กระโดด แบบรัวๆ คือโทรศัพท์คือแท็บเล็ตของเรามันไม่ค้างไม่ lag อะไรเลย แต่มันก็อาจจะมีบางทีนะที่มัน lag หรือค้าง แต่ของเพื่อนเรานี่แน่ โอ้โห lag ชิบหาย lag เป็นพิเศษเลยจ้ะ ใช่ ก็ฝากไปดูช่องเพื่อนเราด้วยนะ ชื่อว่ามิวอะมีการเปิดหน้าในวิดีโอสั้นด้วย2คลิปละ ไปดูมา แล้วก็ติดตามเพื่อนเราด้วย เรากดเองนี่แน่ นี่มันก็จะเป็นสายรุ้งแบบนี้เลยจ้ะ เก็บเพชร เก็บเพชร ตอนนี้เพชรเรามี50เพชรแล้ว ต่อไปก็55เพชร วิมันก็ได้ถึงเยอะอยู่นะเว้ย เป็น5เพชรอะ มันคงน่าจะ5เพชรนะ ตอนนี้60เพชรแล้ว เนี่ยดูตรงนี้ได้ ใช่ โอเค ไปกันต่อ วู้เกือบหล่น โอเค เก็บเพชร ไปตรงนี้แม่งเลย โอเค ว้า เกือบตก เพชรมาอยู่อะไรตรงนั้นวะคนเกือบตกแล้วไหมล่ะ โอเค เพชรมันหลอกล่อเราหรือเปล่าให้เราตก ไม่เอานะผู้สาขึ้นมาขนาดนี้ไม่อยากตกแล้ว โอเค ไปกันต่อ ตอนนี้เรามาถึงด่านที่23แล้วจ้ะ ถึงว่าไวดีนะ เวลาเราเจอแมปสีสันอะไรแบบนี้ก็อยากเล่นนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาถ่ายเรือนจำ คุโรมิกัน ไม่น่าจะเป็นชินนามอนก็ได้ เพราะเราชอบตัวละครการ์ตูนนะ แต่ที่เราชอบมากกว่าก็คือ My Melody ขอ reset โอเค กลับมาเหมือนเดิมแล้วพอ reset อู้เยี่ยมเลย เมื่อกี้ไม่ได้ดูตามาตาเรือเลยอะ โอเคดีนะที่มีจุด save ถ้า map เนี้ยไม่มีจุด save คงตาย แน่นอน ไม่ได้ตายหรอกมันจะหล่น ใช่ โอเค ไปกันต่อ คลิปนี้เราจะให้ถึงประมาณ40 ด่านไม่ แล้ว reset เหมือนเดิม40 ด่านนะทุกคน ตอนนี้30 ด่านแล้ว ใกล้จะถึง40 ด่านยังนะเดี๋ยวก็ใกล้จะถึงละ ฝากดูกันเยอะๆด้วยนะคะแล้วกดติดตามเราด้วย เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้มันสนุกกว่านี้นะ เราอยากจะบอกนะว่าขอคู่รักมาได้นะแล้วก็ชื่อมาได้ด้วย ถ้าไหนคอมเมนต์มันปิดอะก็พิมพ์ช่องอื่นได้นะทุกคน พิมพ์ช่อง วิดีโอยาวก็ได้นะพิมพ์วิดีโอยาวก็ได้อะ ถ้าไหน คอมเมนต์มันปิดอยู่อะ คอมเมนต์มันปิดอะ พิมพ์อันอื่นก็ได้ ใช่ หรือจะเป็น พิมพ์อะไรก็ได้นะ พิมพ์เป็นคลิป ตำรวจ My Melody ก็ได้นะ พิมพ์ได้ขอคู่รักมาได้จ้า และกดติดตามด้วยนะถ้าต้องขอคู่รักมา เริ่มจะถึง40 ด่านแล้ว โอเค ไปต่อ โอ้ย ยอมเสียสละเพื่อเพชรตัว เองเพื่ออยากเก็บเพชร เสียสละตัวเองเหมือนเดิม เสียสละอะไร เสียสละตัวเอง แล้วก็กดใหม่ <laughs> เสียเวลาเปล่าๆ มันไม่เสียเวลาหรอก แต่เพชรมีค่า แต่เพชรมีค่ามากกว่าเรา อาจจะพูดผิดนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ เก็บเพชรเลยจ้า ตอนนี้เพชรเรามี 60 เพชร จะถึงด่านที่ 40 แล้วจ้ะ โอเค ไม่ เสียสละชีวิตอีกแล้ว จบเลย เพื่อเพชรค่ะ บอกเลยว่าเพื่อเพชรเด็ดขาด ใช่ แถมให้หน่อย แถมให้ประมาณสองอันพอนะ แถมให้ถึง 42 ด่านแถมนะ อันนี้แถมเพื่อเป็นการฉลองที่คนดูเราดู 300 ไอ้คุก จำรอม My Melody อะแถมอีกดีกว่า แถมอีก เราชอบ แถมอีก เพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนดูช่องเราขอบคุณมากเลยนะ โอเค ทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย